ครอบครัวชาวนายากจนที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง พวกเขาประกอบอาชีพทำนามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย จนกระทั่งถึงตอนนี้ ไม่นานมานี้ผู้เป็นเสาหลักของบ้าน อย่างนายมานพผู้เป็นพ่อได้จากไป เพราะโดนงูเห่าในทุ่งนาฉก เป็นการจากไปอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้เตรียมใจ และไม่มีเงินได้ทำศพ ทางวัดเห็นใจจึงได้ให้การช่วยเหลือ และสามารถทำพิธีศพได้ภายใน2 วันจนจบ โดยที่มีชาวบ้านมาให้กำลังใจหลายคน เพราะนายมานพเป็นคนนิสัยดี อัธยาศัยดีชอบช่วยเหลือคนอื่น ถึงแม้จะมีฐานะที่ยากจนมากก็ตาม หลังงานศพเสร็จ ลองนับเงินที่ได้จากงานศพมา มีชาวบ้านหยิบยื่นให้บ้านละ 20 ถึง 30 ก็พอได้เห็นเงินอยู่บ้าง นางยาใจหรือนางยา ผู้เป็นแม่ยังอยู่ในอาการเศร้าโศก ลูกทั้งสองหญิงชายยังอายุน้อยนัก ผู้หญิงอายุ 17 ปีกำลังจะโตเป็นสาว ในขณะที่ผู้ชายนั้นอายุได้ 15 ปี นางอยู่ในอาการเศร้าโศกได้ไม่นาน ก็รีบปลุกพลังใจตัวเองมา เมื่อมองหน้าลูก ตอนนี้ลูกทั้งสองคงจะต้องออกจากโรงเรียนกลางคันแล้ว มาช่วยนางทำนา ทั้ง3คนช่วยกันดูแลหมาที่เหลืออยู่ไม่กี่สิบพื้น เอาไว้ด้วยน้ำพักน้ำแรง จนกระทั่งสองพี่น้องเติบโตเป็นหนุ่มสาวกันเต็มตัว ดาหวันตอนนี้อายุ 23 ปีเต็ม และกำลังจะออกเรือนไปกับหนุ่มอีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่มาเจอกันตอนงานวัด และก็ผูกสัมพันธ์รักกันเรื่อยมา บ้านฝ่ายชายมีฐานะพอประมาณ แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยมาก มาสู่ขอด้วยเงินสินสอด 500 บาท ถือว่าเยอะมากในครานั้น ดาหวันย้ายไปอยู่บ้านผัว ถึงแม้จะห่วงใยในตัวแม่ แต่แม่กลับบอกว่าโตแล้วก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง และตอนนี้นางก็มีมานะผู้เป็นน้องชาย อยู่กับนางอีกคนหนึ่ง บอกลูกสาวว่าไม่ต้องห่วง ไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ แล้วก็อย่าลืมแวะเวียนกลับมาเยี่ยมแม่บ้าง ดาหวันรับปากว่าจะมาเยี่ยมแม่ทุกเดือน ช่วงแรกๆ 5-6 เดือนแรกก็มาทุกเดือน พอหลังจากนั้นก็2 เดือน 3 เดือนครั้ง จนกระทั่ง3 ปีผ่านไป ดาหวันก็ไม่ค่อยได้มาอีกแล้ว ปีหนึ่งจะมาสัก2 หน ทำให้นางยาใจค่อนข้างเหงาหงอย แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าดาหวันมีลูก ถึงต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิด นางรู้ว่ามีหลานคนแรกเป็นผู้ชายก็ดีใจมาก อยากอุ้มอยากโอหลาน แต่ลูกสาวก็ไม่ค่อยพามาหรอก ด้วยเพราะว่าหมู่บ้านนั้นอยู่ค่อนข้างไกลกัน จะเหลือก็เพียงแต่มานะลูกชายคนเล็ก ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำนา และช่วยเธอทำมาหากินอยู่ที่บ้านหลังนี้ นะเอ้ยเป็นยังไงบ้างลูกวันนี้เหนื่อยไหม ขอโทษนะพักนี้แม่เจ็บออดๆแอดแอดไม่ได้ช่วยเองเต็มแรง สบายมากจ้ะแม่ผมยังแข็งแรงหาเลี้ยงแม่ได้อีกทั้งชาตินั่นแหละ ขี้คร้านพ่อมีเมียก็จะทิ้งแม่นะสิ บ้านเราจนออกอย่างนี้ใครจะมาชายตาแลผมล่ะครับแม่ อยู่กับแม่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วเนาะ มานะพูดด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างน้อยใจเล็กน้อย เพราะเขารู้ดีว่าตัวเองไม่มีบุญมีวาสนาพ่อก็ตายจากไปตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย กว่าจะโตมาได้ก็ลำบากมากแล้ว เลยไม่เคยคิดจะพาใครให้มาลำบากกับเขาด้วย เขาคิดแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มเป็นวัยรุ่นและเริ่มรู้จักกับคำว่าความรัก ไม่ว่าจะเป็นรักแบบเด็กๆใสๆหรือรักแบบผู้ใหญ่เขารู้จักมันหมดนั่นแหละเพียงแต่เขารู้จักยับยั้งชั่งใจได้แค่แอบรักอยู่ไกลๆไม่เคยนึกฝันที่จะเอาตัวเองเข้าไปใกล้ใคร ให้เขารำคาญเขาเจียมตัวเสมอว่าตัวเองจนคงไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะกล้าบ้าบินเลือกอนาคตที่ไม่สดใสแน่นอน ไม่เหงาเหรอวะเพื่อน เหงาก็เหงาแหละแต่จะทำยังไงได้ข้ามันจนนี่ว่า ต่อให้เหงาแค่ไหนก็ต้องทนแหละ คนขยันแบบเองไม่มีวันอดตายเชื่อข้าสิเองก็ต้องมีวันที่ลืมตาอ้าปากได้สักวัน สมชายเพื่อนสนิทของมานะพูดปลอบเพื่อนเพราะเขารู้จักเพื่อนของเขาดี มานะเป็นเด็กที่ฉลาดรู้จักคิดและโตก่อนวัยอันควร เขามีความเป็นผู้นำสูงมากต่อให้เขาต้องหยุดเรียนออกมากลางคันแต่เขาก็มีสติปัญญามากพอที่จะใช้ชีวิต อย่างตอนนี้เขาทำนาอยู่10 ไร่ เขาลดมันลงเหลือ8 ไร่ แบ่งอีก2 ไร่มาทำสวนผสมเล็กๆปลูกพืชผักสวนครัวและในปีต่อๆไปก็จะลดลงเรื่อยๆเท่าที่ฟังมานะวางแผนมันเป็นแผนการที่ดีมากในการใช้ชีวิต เพราะเขาวางแผนระยะยาวในการปลูกไม้ยืนต้นในภายภาคหน้า ไม้พวกนี้จะหายากและราคาแพงเป็นการคิดคำนวณที่อิงจากหลักความเป็นจริง พี่สมชายไปไหนมาจ๊ะ ไปหาเพื่อนน่ะมานะไงจำได้ไหม พี่น้าเหรอจ๊ะ จำได้สิพี่น้าสบายดีไหม ดีนะลำบากหน่อยตอนนี้มันกำลังซุ่มทำสวนผสมน่ะเคยได้ยินไหมล่ะ ไม่จ้ะมันคืออะไรเหรอจ๊ะพี่ สมชายอธิบายให้สมหญิงผู้เป็นน้องสาวฟังด้วยความใจเย็น น้องสาวคนนี้สวยเรียบร้อยน่ารักแต่หัวทึบพอสมควรเก่งงานบ้านงานเรือนแต่เรื่องเรียนไม่เอาไหนเลย ไม่ว่าเขาและมานะจะพยายามสอนแค่ไหน น้องสาวของเขาก็จำอะไรได้เพียงสั้นๆ พอเดินออกมานอกห้องเรียนก็ลืมแล้ว เอาคืนครูไปหมด เขาลำบากมากตอนที่สองพี่น้องอย่างดาวันและมานะลาออกกลางคัน เขารับภาระสอนน้องสาวคนเดียวแสนจะเหนื่อยใจ กว่าจะเข็นน้องสาวคนนี้เรียนจบมัธยมต้นได้ ในคืนนี้เมื่อสมหญิงได้คุยกับพี่ชาย เรื่องของชายหนุ่มที่ตนแอบชอบมานาน ก็รู้สึกดีใจและคิดถึงมากๆ แต่เธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะได้เจอกับเขาอีกสักครั้ง ทั้งๆที่เขาเป็นเพื่อนสนิทกับพี่ชายของเธอเองแท้ๆ แต่เธอกลับไม่มีโอกาสได้เจอเขาอีกเลย นับตั้งแต่ที่เขาลาออกจากโรงเรียนตอนนั้นไป จะหาว่าเธอแก่แดดก็ได้ เพราะตอนนั้นมานะอยู่ม.3 ส่วนเธออยู่ม.2 ยังเด็กเกินไปที่จะรู้จักความรัก แต่แปลกไหมที่เธอรักเขามาจนถึงตอนนี้ ตอนเขาเลิกเรียนแรกๆ เธอยังไปคอยวนเวียนและเยี่ยมที่บ้านอยู่บ่อยๆ จนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วนี่เอง เขาบอกกับเธอว่าเขาไม่อยากให้เธอแวะเวียนไปหาอีกแล้ว เพราะกลัวคนจะมองเธอและเขาในทางไม่ดี และบอกว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว กลัวว่าเธอคนนั้นจะเข้าใจผิด เลยอยากให้เลิกไปวอแว เธอเจ็บจนชาและก็ยอมถอยออกมา แต่เธอพยายามถามใครต่อใครที่สนิทกันว่า คนรักที่เขากล่าวอ้างถึงนั้นคือใคร ก็ไม่มีใครรู้เลย จนมาลองนั่งนึกทบทวนหาเหตุผล ก็ไม่เจอเลยคิดเอาเองว่า เขาคงเกลียดขี้หน้าและรำคาญเธอนั่นเองแหละ เลยไม่ยอมให้ไปหาอีกแล้ว ขณะที่สมหญิงลูกสาวเศรษฐีบ้านนอกกำลังคิดกุ้มใจเรื่องของชายที่ตนแอบรัก มานะก็กำลังพยายามมุมานะและอดทนให้สมชื่อของตน เขาพยายามปลูกพริกและผักสวนครัวทำสวนผสมในแบบของเขาที่เคยอ่านเจอและจดจำแนวทางนี้เอาไว้ เขานึกถึงใบหน้าของน้องสาวเพื่อนที่เขานำมาเป็นแรงผลักดันและกำลังใจ หวังว่าเธอจะยังรู้สึกดีๆกับเขาในวันที่เขาพร้อมมากกว่านี้ ภาวนาว่ามันจะยังไม่สายเกินไป แต่เวลาไม่เคยคอยใคร ในปีต่อมา มานะยังคงทำได้แค่ พยายามก่อร่างสร้างตัวไม่ประสบความสำเร็จเสียที ก็ได้ยินข่าวแว่วมาว่า สมหญิงน้องสาวของสมชายเพื่อนรักกำลังจะเข้าพิธีวิวาสายฟ้าแลบกับลูกชายของกำนันถมหมู่บ้านข้างๆ ความผิดหวังที่ถาโถมบวกกับแรงใจแทบไม่มีเหลือ แม่ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน และจากไปในเวลาอันรวดเร็ว สมหญิงมาร่วมงานศพด้วยแม้คนที่บ้านจะพากันห้ามปรามเพราะกำลังจะเข้าพิธีมงคลสมรส ไม่ควรไปงานอัปมงคลเช่นนี้แต่สมหญิงไม่สนใจเธอสงสารมานะเหลือเกินจนทนไม่ได้หากไม่มาแสดงความเสียใจ และเธอคิดถูกที่มา พอเสร็จจากการเผาศพแม่ มานะนั่งมองท้องฟ้าที่ว่างเปล่าคนเดียวสมหญิงเดินเข้าไปหาด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองและทรุดตัวลงนั่งข้างๆเขา พี่นะไม่เป็นไรนะพี่ หญิงเสียใจด้วยจริงๆ แต่พี่ก็ไม่ได้ตัวคนเดียวนะ พี่มีหญิงอยู่ข้างๆพี่เสมอถ้าพี่ต้องการอย่าร้องไห้เลยนะพี่ เอ็งกำลังจะแต่งงานจะมาเคียงข้างอะไรกับพี่ได้เอ็งกลับไปหาว่าที่เจ้าบ่าวเองเถอะ พี่นะถามจริงๆเถอะพี่รังเกียจอะไรฉัน หรือฉันไปทำอะไรให้พี่โกรธเกลียดนักหนา ไม่หรอก เอ็งไม่ได้ทำอะไร พี่แค่ ไม่เหมาะสมคู่ควรมากพอเลยไม่อยากให้เอ็งมาสนิทด้วยคนจะมองเอ็งไม่ดีเอานะ และพี่จะมาคิดแทนฉันทำไม เพราะพี่รักเอ็งมากไงรักจนไม่อยากให้มันจมปลักและมาหลงรักคนจนๆแบบพี่ สู้ให้เอ็งไปเริ่มต้นกับคนที่มีความพร้อมจะดูแลเอ็งเสียอย่างดีกว่า และพี่จะมาประชดฉันทำไม ถ้าคิดว่าฉันไปได้ดี และมันดีจริงอย่างที่ปากพี่พูดนะ สมหญิงเองก็อัดอั้นตันใจมากแต่อดไม่ได้จะต้องย้อนถามเพราะไม่เข้าใจว่ามานะต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต พูดตัดพ้อแต่มาบอกว่ารักรักแต่ผลักไสเธอไปให้ไกลเพื่ออะไร คนอย่างสมหญิงรักใครแล้วก็รักจริงไม่กลัวความลำบาก ขอแค่ไม่ทิ้งขว้างกันก็พอแล้ว แต่นี่อะไรงงไปหมด เหมือนมานะจะมีความย้อนแย้งอยู่ในตนเองสูงมากเพราะไม่รู้ว่าเขากำลังต้องการอะไร การกระทำผลักไสต่างๆนานาที่ผ่านมามันไร้ความหมายไปตั้งแต่ คำว่ารักหลุดออกจากปากเขามาแล้ว เมื่อกลับจากวัดในเย็นวันนั้นสมหญิงก็ตัดสินใจขอยกเลิกงานแต่งงานเศรษฐีผากับคุณนายยี่สุนแสนจะงุนงงและไม่พอใจอย่างรุนแรงเพราะได้ตกปากรับคำกับครอบครัวของกำนันถมไว้แล้ว นอกจากเสียหน้าแล้วยังต้องเสียเงินเสียทองคืนให้เขาไปอีกเรื่องแบบนี้คุณนายยี่สุนไม่อาจยอมได้ นี่มันเรื่องอะไรกันหญิงแม่รับปากเขาไปแล้วนะ รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะจะให้พ่อแม่มาเสียคนตอนแก่ไม่ได้นะ ก็ไหนตอนแรกว่าจะยอมแต่งแล้วตอนนี้จู่ๆมาขอยกเลิกอะไรกัน งานแต่งงานนะจ๊ะไม่ใช่ขายของเล่นแบบเด็กๆขอโทษด้วยค่ะคุณแม่แต่หญิงแต่งงานกับพี่เขาไม่ได้จริงๆหญิงไม่ได้รักเขา แล้วลูกรักใครล่ะ เศรษฐีผาถึงกับต้องเอ่ยปากเองด้วยความสงสัยเหลือเกินเพราะลูกสาวคนนี้ถึงจะหัวทึบไปสักหน่อยแต่ก็แสนดีไม่เคยขัดใจพ่อกับแม่เลยสักครั้ง สั่งให้ทำอะไรก็ทำตามแต่วันนี้จู่ๆก็ลุกขึ้นมาพยศ ขอยกเลิกงานแต่งงานกลางคลันทั้งที่อีก3 วันขันหมากจะเดินทางมา ถ้ามันไม่มีเหตุผลสมควรหรือคอขาดบาดตายจริงๆลูกสาวของเขาก็ไม่น่าจะดื้อรั้นถึงเพียงนี้ หนูมีคนที่หนูรักอยู่แล้ว ก็แล้วมันเป็นใครล่ะบอกพ่อมาสิ เองก็บอกพ่อไปสิว่าหญิงตัวเองอะรักไอ้มานะเพื่อนของพี่นะ พี่ชาย จริงหรือเปล่า ไอ้มานะที่แม่มันเพิ่งตายไปนั่นนะ ตายจริงโดนมันทำของใส่หรือเปล่าเนี่ยรูปร่างหน้าตาหรือก็ไม่เห็นจะดีผิวก็ดำคล้ำเพราะทำแต่นาก้มหน้าอยู่กับดิน ทำไมถึงอยากได้คนพันนี้มาเป็นผัวกันล่ะ แม่ก็พูดเกินไปฉันรักพี่เขาก็เพราะว่ารักแม่ไม่เคยรักใครแบบมีเหตุผลหรือยังไง ไม่เคยหรอกจ้ะทำอะไรก็ต้องมีเหตุผลทั้งนั้นแหละโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่รู้แหละในเมื่อรับปากเขาไปแล้วจะให้พ่อแม่เสียคนแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดยังไงลูกก็ต้องแต่ง ถ้าคุณพ่อคุณแม่บังคับหญิงหญิงจะตายให้ดู ลูกสาวที่เคยเรียบร้อยน่ารักจู่ๆก็ลุกขึ้นมาฟาดงวงฟาดงาขัดคำสั่งพ่อแม่ แถมยังขู่จะตายให้ดูทำให้คุณนายยี่สุนถึงกับลมใส พอฟื้นขึ้นมาก็เห็นแต่หน้าผัวกับลูกชายไม่รู้จะทำอย่างไรดี ครั้นจะไปบอกยกเลิกก็เกรงว่าเงินที่รับเขามาอาจจะต้องจ่ายชดเชยให้เขาไปอีกหลายเท่า เพราะกำนันโถมเป็นคนถือยศถืออย่าง แถมลูกชายก็รักลูกสาวของเธอมาก ถ้าหากว่าไม่ได้ดั่งใจเกรงว่าจะมีเรื่องเดือดร้อน และผิดใจกันไปเสียเปล่าแล้วเรื่องที่นางกลัวก็กลายเป็นจริง เมื่อพอถึงวันแต่งขบวนขันหมากมาเพราะว่าสองคนผัวเมียทั้งเศรษฐีผาและคุณนายยี่ซุน ไม่มีใครยอมไปบอกยกเลิกงานแต่ง พอขันหมากมาเจ้าสาวที่ควรจะอยู่รอรับขบวนขันหมากก็หายตัวไปเสียแล้ว หญิงเองมาได้ยังไง ฉันก็หนีพ่อกับแม่มานะสิฉันไม่อยากแต่งงานฉันทำถึงขนาดนี้แล้ว ทีนี้พี่ยังจะรังเกียจฉันอยู่อีกไหม เองลงทุนหนีงานแต่งมาหาพี่เลยหรือ เรื่องจริงใช่ไหม นี่พี่ไม่ได้ฝันไปนะ เมื่อมานะยังทำตาโตตกตะลึงคาดไม่ถึงและก็เอาแต่ถามซ้ำๆสมหญิงจึงตบหน้าเข้าไปฉากใหญ่พอโดนตบเต็มแรงจนหน้าหันมานะจึงได้สติ เขาคว้าร่างบางเข้ามากอดไว้กลั้นน้ำตาลูกผู้ชายเอาไว้อย่างเต็มที่ เพื่อจะไม่ให้อ่อนแอให้ใครเห็น ดีใจอย่างเหลือแสนเพราะเขาเองมีความกล้าไม่มากพอที่จะทำแบบนี้ ไม่นึกเลยว่าสมหญิงจะรักเขามากถึงขนาดนี้พ่อกับแม่มาถึงที่บ้าน ทั้งสองคนตกลงปลงใจว่า จะใช้ชีวิตคู่ชั้นผัวเมียถึงแม้จะลำบากก็ตาม มานะซึ้งใจมากขณะเดียวกันฝั่งพ่อแม่ของสมหญิงก็รีบตามมาถึงที่ แต่สมหญิงยืนกรานเสียงแข็งว่าอย่างไรเธอก็ไม่ยอมกลับไปที่บ้านนั้นอีกเด็ดขาด ถ้าหากว่าพ่อกับแม่จะบังคับให้เธอแต่งงานกับคนอื่น นางลูกไม่รักดีรู้ถึงไหนอายถึงนั่น กล้าทำแบบนี้ได้ยังไงนะ หักหน้าพ่อแม่ขนาดนี้ยังมีความคิดอยู่ไหม แกก็เหมือนกันลูกอีขี้คลอกจนและไม่เจียม แม่อย่าว่าพี่เขานะ ถึงตอนนี้เราจะจนแต่วันหนึ่งเราสองคนจะรวยให้พ่อกับแม่ดู ถ้าไม่รวยต่อให้ลำบากเลือดตาแทบกระเด็นหนูก็จะไม่กลับมาขอเงินพ่อกับแม่เด็ดขาด ปล่อยลูกไปเถอะ ในที่สุดเศรษฐีผาก็ตัดสินใจเขาเห็นความมุ่งมั่นในแววตาของลูกสาวเด็กคนนี้ดื้อเงียบคงต้องปล่อยให้เผชิญชีวิตด้วยตัวเอง เขามองหน้ามานะสบตากันอย่างลูกผู้ชายไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรออกมาแต่เหมือนมองตาก็รู้กันถ้าหากวันใดผู้ชายคนนี้ทำลูกสาวของเขาเสียใจเขาก็จะมาเอาลูกสาวคืน ในวันนี้คงต้องปล่อยให้สมหญิงได้ทำตามใจไปก่อนส่วนเรื่องการคืนสินสอดทองมั่นให้ฝ่ายนั้น อาจจะต้องชดใช้เงินด้วยก็เป็นเพราะเขาไม่ตัดสินใจทำตามที่ลูกสาวบอกตั้งแต่แรก ถ้าหากไปคุยกันอีกฝ่ายก็คงไม่เสียหน้ามากถึงเพียงนี้ ความผิดในครั้งนี้เขาจะยืดอกรับเอาไว้เอง จากนั้นก็หันไปปลอบประโลมให้เมียใจเย็นลง แล้วก็พาเธอกลับบ้าน คุณนายยี่สุนหันมามองลูกสาวทั้งน้ำตาทั้งเสียใจน้อยใจอับอายโกรธเคืองหลากหลายความรู้สึกปะปนกัน เมื่อพ่อกับแม่กลับไปแล้วสมหญิงก็ทรุดลงนั่งร้องไห้เธอเสียใจที่ต้องเรื่อรั้นกับพ่อแม่ขนาดนี้ แต่นี่มันชีวิตของเธอเธอก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกด้วยตัวเอง สองหนุ่มสาวใช้ชีวิตถึงแม้จะลำบากอดมื้อกินมื้อต้องกินปลาไปเป็นเดือนๆหรือไม่ก็กินผักต้มแต่ทั้งคู่กลับมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่างคนต่างโอบกอดอีกฝ่ายเวลาที่เหนื่อยหรือทุกข์ใจ ให้กำลังใจกันและกันอยู่ทุกวันไม่เคยขาด มานะเฝ้าดูแลทนุถนอมเมียของตนเองมาก ถึงแม้สมหญิงจะอยากช่วยงานทั้งเรื่องปลูกผักหรือทำไร่ทำนา แต่ว่าเขาให้เธอทำได้น้อยที่สุด ส่วนตัวเองทำให้มากที่สุดเพราะถือว่าตัวเองเป็นผู้ชายและตอนนี้เป็นผู้นำครอบครัวแล้วด้วย เขาไม่อยากให้เธอต้องลำบากมาก จนวันหนึ่งรู้สึกทนไม่ไหวแล้ว ทิ้งเขาไปในที่สุด แม้สมหญิงจะยืนกรานว่าจะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งเขาเด็ดขาด เขาก็ไม่วางใจในจุดนี้ เพราะความลำบากและเงินมันสามารถเปลี่ยนคนได้เสมอ ไม่ใช่ไม่ไว้ใจเมีย แต่เขาแค่ไม่อยากพลาด สมหญิงใช้ชีวิตอยู่กับมานะ ถึงแม้จะลำบากไปหน่อย เพราะเธอเคยสุขสบายมาทั้งชีวิต อยากกินอะไรก็ได้กิน ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่ พ่อและแม่ตามใจมาเสมอ ไม่เคยให้เธอต้องเหน็ดเหนื่อยเลย แต่อยู่ที่นี่กลับมีความสบายใจ เพราะเธอเป็นอิสระ งานบ้านก็ทำแค่นิดๆหน่อยๆ เพราะอยู่กันแค่สองคนเท่านั้น สมชายพี่ชายที่แสนดีของเธอ ก็แต่งงานออกเรือนไปกับคนรัก ตอนนี้เธอใช้ชีวิตอยู่กับมานะเกือบ3 ปีแล้ว ยังมีความลำบากอยู่เล็กน้อย แต่ก็ถือว่าค่อยๆดีขึ้นในทุกๆปี เพราะผลผลิตที่เขาลงทุนทำไร่แบบผสมผสาน อีกทั้งไม้ยืนต้นก็เริ่มโต มีคนมาจับจองและจ่ายเงินมัดจำเอาไว้ เพราะว่าอากาศฝนตกต้องตามฤดูกาลไม่มากไปหรือน้อยไปทำให้ได้ผลผลิตดีเช่นเดียวกัน ชีวิตของมานะกับเธอเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ คุณนายยี่สุนก็แอบติดตามดูลูกเขยคนนี้อยู่เงียบๆ เพราะกลัวว่าลูกจะลำบาก แอบให้สมชายมาแวะเวียนคอยถามข่าวอยู่เสมอ แต่เพราะเธอหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีจึงไม่มาเอง เธอรับรู้ความเป็นไปและก็รู้สึกนับถือลูกเขยคนนี้อยู่ลึกๆ ว่าเขามีความพยายามและอดทน มานะบากบั่นสมชื่อที่เขามี เธอก็รอเวลาถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง ลูกเขยจูงมือลูกสาวเข้ามาขอขมา เธอคิดว่าเธออาจจะยอมใจอ่อนยกโทษให้ แต่ด้วยศักดิ์ศรีของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ เธอจะไม่ยอมลดตัวลงไปขอโทษลูกก่อน ถึงแม้จะรู้ว่าในวันนั้นตัวเองก็มีส่วนผิดที่ผลักดันให้ลูกต้องเป็นคนหนีไปก็ตาม พี่นะ ประจำเดือนฉันไม่มาหลายเดือนแล้วจ้ะ พี่พาฉันไปอนามัยใกล้ๆที่ตัวอำเภอได้ไหม อยากลองตรวจดู จริงเหรอ พี่ดีใจจังเลย อย่าเพิ่งรีบดีใจไปสิพี่ รอฟังก่อน ตรวจให้แน่ใจแล้วค่อยดีใจนะจ๊ะ หลังจากอยู่กันมาครบ5 ปีเต็ม ในที่สุดทายาทตัวน้อยที่พวกเขารอคอย ก็มีท่าทีที่จะมีความหวังขึ้นมาแล้ว มานะเลือกที่จะทิ้งงานทุกอย่าง และพาเมียรักขึ้นเกวียนเดินทางไปที่อนามัยที่ตัวอำเภอ ที่จริงเขามีมอเตอร์ไซค์แล้ว แต่เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกและถนนลื่น จึงไม่อยากพาเมียไปเสี่ยง จึงได้เลือกที่จะเดินทางด้วยเกวียนแทน ถึงแม้จะใช้เวลานานก็ตาม ตอนนี้เขามีวัวควายเยอะมาก เลี้ยงควายกับวัวเอาไว้ทำพันธุ์ขายด้วย ระยะเวลา5 ปีที่อยู่ด้วยกันมา มานะกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ ถึงจะยังไม่ได้ร่ำรวยเท่าเศรษฐีผาผู้เป็นพ่อของสมหญิงก็ตาม แต่เขาก็ขยับฐานะตนเองขึ้นมาได้มากมาย จากเดิมที่แทบจะไม่มีอะไรเลย เมื่อมาถึงอนามัย นั่งรอผลการตรวจอยู่ร่วมชั่วโมงก็รู้ผล สมหญิงตั้งครรภ์ได้3 เดือนกว่า พวกเขาก็เลยฝากครรภ์เรียบร้อย ก่อนที่จะกลับบ้านด้วยความดีใจ คืนนั้นมานะนอนลูบท้องเมียแทบตลอดทั้งคืน พูดคุยกับลูกน้อยที่ยังไม่เป็นตัวดี คาดหวังอนาคตเอาไว้เลิศหรู สมหญิงนอนเงียบกริบและคิดถึงพ่อแม่ขึ้นมา ก่อนที่จะเอ่ยปาก พี่นะ ตอนนี้เราพอมีฐานะขึ้นมาบ้างแล้ว พี่คิดว่าเราจะกลับไปขอขมาพ่อแม่ตอนนี้ พ่อกับแม่จะให้อภัยไหมจ๊ะ พี่คิดว่า หัวอกคนเป็นพ่อแม่อย่างไรเสีย ต่อให้ลูกทำผิดไป ก็ต้องให้อภัยอยู่วันยังค่ำ ลองไปไหม พี่จะให้คนจัดธูปเทียนแพรสำหรับขอขมาผู้ใหญ่ แล้วก็นำเงินจำนวนหนึ่งไปสู่ขอเอง ผูกข้อไม้ข้อมือตามพิธีให้เรียบร้อย เผื่อพ่อแม่เองจะยกโทษให้ง่ายขึ้น เมื่อพูดคุยแล้วตกลงกันได้ รุ่งเช้าจึงให้ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านคนหนึ่ง นางมีฝีมือในการร้อยมาลัยและจัดธูปเทียนแพทำดอกไม้บายสีต่างๆ สมหญิงจึงเกิดอยากเรียนรู้และทำด้วยตัวเอง นางก็ให้นางมีสอนให้อยู่หลายวัน จนในที่สุดสมหญิงก็ทำออกมาสวยสมบูรณ์แบบ มานะจูงมือสมหญิง แล้วไปที่บ้านพ่อตาแม่ยาย ที่ไม่เคยได้ไปเหยียบย่างกลายมาหลายปี เป็นจังหวะเดียวที่กับเศรษฐีผากำลังล้มป่วยกระสอบกระแสะ มีนางยี่สุนคอยดูแลใกล้ชิด สมชายอยู่บ้านเมีย เพราะตอนนี้มีลูกเล็กจึงไม่ค่อยได้แวะเวียนมา เนื่องจากลูกป่วยบ่อยไม่ค่อยแข็งแรง กลายเป็นว่าทั้งบ้านมีแค่นางยี่สุนกับคนสนิทอยู่แค่2 คน ที่สามารถสลับสับเปลี่ยนดูแลเศรษฐีผาได้ เมื่อสมหญิงเดินขึ้นเรือนไป กลับมานะ ยี่สุนหันมาเห็นก็วางทิฐิลง รีบโผเข้ากอดลูกสาวด้วยความคิดถึง ลูกแม่กลับมาแล้วเหรอลูก จ้าแม่ หนูขอโทษนะจ๊ะ หนูพาพี่นะมากราบขอโทษด้วย พ่อกับแม่ยกโทษให้เราได้ไหมจ๊ะ พ่อกับแม่ยกโทษให้ลูกนานแล้ว เข้าไปดูพ่อเถอะลูก ตอนนี้พ่อไม่ค่อยสบายมาก นะมาด้วยกันสิ ยี่สุนเมื่อเห็นคู่ชีวิตอย่างเศรษฐีผา ล้มเจ็บลง เธอก็ลดทิฐิในใจลงเยอะ รู้แล้วว่าชีวิตนี้มันไม่เที่ยงจริงๆ ต่อให้มีเงินมีทองขนาดไหน หาหมอมารักษายังไงผัวของเธอก็ไม่สามารถหายดีได้ เพราะเขาเป็นไข้ใจ คิดถึงลูกสาว แต่ก็ไม่กล้าไปหาเพราะเกรงใจเมีย เธอรู้ดีกำลังคิดอยู่พอดีว่า ถ้าหากลูกสาวไม่พาลูกเขยเข้ามาที่บ้านเสียที ก็คงต้องไปหาเองถึงที่ เกรงว่าผัวจะตายไปโดยที่ไม่เจอหน้าลูกสาวก่อนตาย โชคดีเหลือเกิน เศรษฐีผายิ้มอ่อนๆให้ลูกสาวน้ำตาคลอ รู้สึกดีใจที่ในที่สุด ลูกสาวก็กลับมาบ้านแล้ว เขาเอ่ยปากขอลูกสาวอย่างอ่อนแรงว่าให้กลับมาอยู่ที่บ้าน ให้พามานะมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเสียเลย ถึงแม้ตอนนี้มานะ สถานะดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงบ้าน ให้เรียบร้อย ถ้าหากว่ากลับมาอยู่บ้านแห่งนี้ก็น่าจะสะดวกกว่า เขาอยากอยู่ใกล้ลูก เผื่อว่าวาระสุดท้ายใกล้มาถึง เขาก็อยากอยู่กับลูกจนลมหายใจสุดท้ายของเขา มานะตกลงอย่างไม่อิดออด เขารู้ดีว่าการสูญเสียเป็นอย่างไร เขาจะไม่ยอมให้สมหญิงต้องรู้สึกผิด หากไม่ได้กลับมาดูพ่อแม่อย่างแน่นอน พ่อจ๋าวันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ดีขึ้นมากเลย เพราะว่าคงเป็นเพราะลูกกลับมาแน่ๆ ขอบใจนะที่ลูกกลับมาหาพ่อ หนูขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษที่ทิ้งพ่อไป สองพ่อลูกปรับความเข้าใจกัน สมหญิงดูแลพ่อทุกวัน ทั้งๆที่ตัวเองก็ท้อง เหมือนลูกคนนี้จะเป็นลูกที่น่ารักมากๆ เพราะเธอไม่แพ้ท้องเลย เศรษฐีผาอาการดีขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดก็หายดี ราวกับปาฏิหาริย์ ทั้งๆที่หมอหลายๆคนก็บอกแล้วว่า เขาอาจจะไม่รอดแล้ว เศรษฐีผาดีใจมากที่จะได้อยู่จนเห็นหน้าหลาน สมหญิงท้องแก่ขึ้นเรื่อยๆ มานะเริ่มไปไร่ไปสวนน้อยลงในแต่ละวัน เพื่อรอดูเมียที่ท้องแก่ใกล้คลอด และเมื่อถึงกำหนดใกล้คลอด เขาก็พาเธอไปที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัด สมหญิงให้กำเนิดลูกชายหน้าตาน่ารักหนึ่งคน ตัวอ้วนกลมทั้งๆที่สมหญิงตัวเล็กนิดเดียว มานะก็ไม่ได้อ้วน นางยี่สุนจึงบอกว่าหลานคนนี้เหมือนเธอตอนเด็กๆเป๊ะ มีหนำซ้ำยังเอารูปเก่าๆที่อยู่ในอัลบั้มซึ่งไม่เคยเปิดเลยมาดู เพื่อยืนยันว่าหลานชายคนนี้เหมือนเธอมากขนาดไหน ทั้งความอ้วนกลมและสีผิวแววตา จมูก ปาก สมหญิงถึงกับหัวเราะคึกคัก เพราะว่ามานะแอบทำหน้ามุ่ยและบ่นงุบงิบ เขารักลูกคนนี้มาก แต่ทำไมลูกกลับไปเหมือนแม่ยายเสียหมด ทุกคนพากันหัวเราะ เมื่อเห็นมานะทำท่าไม่พอใจ แต่ไม่กล้าพูดเพราะเกรงใจแม่ยาย มานะตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าอานนท์เพราะเคยไปขอชื่อกับพระมาไว้แล้ว ทุกคนเอ็นดูและก็รักเด็กชายคนนี้มาก จนสมชายตัดพ้อว่าลูกของเขาตกกระป๋องไปเสียแล้ว แต่ก็ไม่ได้จริงจังในคำพูดนัก เพราะเขารู้ดีว่าพ่อกับแม่รักลูกของเขาเหมือนกัน มานะสู้อดทนและขยับฐานะขึ้นไป ทัดเทียมเศรษฐีผา10 ปีต่อมาเขาก็ได้ลูกหลงมาอีกหนึ่งคน ทั้งๆที่คิดว่าอาจจะมีลูกเพียงคนเดียวแล้วแท้ๆ เพราะว่าสมหญิงไม่มีท่าทีว่าจะท้องเลย จู่ๆก็ได้ลูกสาวมาครอง คนนี้เขารักมากจริงๆ เพราะว่าหน้าตาจิ้มลิ้มเหมือนเขาไม่มีผิด รักลูกชายมาก แต่แอบรักลูกสาวมากกว่านิดหน่อย ดีที่เด็กชายอานนท์ก็รักน้องสาวของเขามากเช่นกัน ครอบครัวของมานะกับสมหญิงจึงอยู่กินกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา เศรษฐีผากับคุณนายยี่สุนก็อายุยืนและแข็งแรงพอ ที่จะเล่นกับหลานคนเล็กอย่างน้องพอใจอีกด้วย นางยี่สุนนั่งคุยกับเศรษฐีผาในวันหนึ่ง บอกว่าได้แบ่งสมบัติให้ลูกทั้งสอง สมชายและสมหญิงเรียบร้อย เพราะมั่นใจแล้วว่าทั้งคู่สามารถบริหารจัดการที่ดินและเงินทองที่มีได้ดีแน่นอน เพราะพวกเขาตายไปก็จะได้หมดห่วง ไม่ต้องกลัวว่าลูกหญิงลูกชายจะทะเลาะกัน ถึงแม้จะมั่นใจว่าทั้งสองคนรักกันมากพอก็ตาม และทั้งสองคนก็จากไปอย่างสงบในวัย 90 ปี ตอนที่หลานๆโตเป็นวัยรุ่นแล้ว เป็นการจากไปอย่างสงบสุข โดยมีมานะลูกเขยกับสมชาย และก็หลานชายอย่างอานนท์ที่บวชให้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่เกิดมาจนต่อให้ลำบากยากแค้นเพียงใด ถ้าหากมีความมานะพยายาม มีความเพียรและความบากบั่นมากพอ ก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากความจนได้ครอบครัวชาวนายากจนที่หมู่บ้าน